ครับผมสวัสดีฮะจริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมากจะมาพูดกันถึงเรื่องเจ้าหลอด LED นะครับยี่ห้อ GPNE ที่มาทำคลิปให้ดูเนี่ยคือว่าคนถามมาเยอะมากครับตั้งแต่ผมลงรูปเจ้า LED ตัวนี้ไปเนี่ยมีคน inbox มาถามทุกวันโทรมาถามทุกวันบอกเลยว่าขายเจ้าซีนอนตั้งแต่สมัยยุคซีนอนเนี่ยลามมาถึงยุค LED เนี่ยแล้วก็ถ้าใครที่ติดตามผมมานานๆก็จะเห็นผมอาละวาดเกี่ยวกับพวกหลอด LED เนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งนะครับโยนทิ้งไปประมาณ4แบรนด์5แบรนด์เจอมันทุกรูปแบบนะครับเจอมันทุกรูปแบบกับเจ้า LED เนี่ยยุคซีนอนก็หนักแล้วมายุค LED เนี่ยเราก็คิดว่ามันจะดีกว่านะครับสุดท้ายแล้วมันก็วนเข้าลูปเดิมก็คือขายขายเคลมเคลมขายขายเคลมเคลมใส่ไปไม่สว่างบ้างพังทุกวันอ้าวแล้วน้าแจ่มแม่งด่า LED ไปตั้งเยอะจนมา แม่ก็เอามาให้ดูก่อนเฮ้ยมันดียังไงวะอันดับแรกเนี่ยมี3รุ่น R1 R2 R3 สั้นๆ R1 สุดๆความสว่างก็ประมาณหนึ่ง R2 ก็คือเปลี่ยนสีได้ LED เปลี่ยนสีได้คือเปิดไฟทีนึงขาว เปิดอีกทีนึงเป็นเหลืองเพราะนั้นเนี่ย R2 เนี่ยผมว่าจะเอาไว้ใส่กับพวกตัดหมอกอยากจะซิ่งอยากจะ ไปต่างจังหวัดเพราะว่าแสงสีเหลืองเนี่ยมันจะตัด ไอ้นี่ได้ดีกว่า ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับเวลาอยากใช้งานจำเป็นจริงๆนะครับ R3 เนี่ยก็คือรุ่นแพงสุดก็คือสว่างสุดนะครับที่ผมเลือกอันนี้มาก็คือ1แสงมันไม่ฟุ้ง ใส่โคมธรรมดาแม่งใส่เส้น cut off ด้วยแปลกดีนะครับชอบตรงนี้เรื่องที่2ก็คือเรื่องการรับประกันสมัยก่อนรับประกัน6เดือน1ปีราคาถูกก็6เดือนพี่ผมเปลี่ยนให้ตลอด1ปีผมเปลี่ยนให้ตลอด2ปีผมเปลี่ยนให้ตลอดน่าเบื่อนะครับยี่ห้อนี้รับประกัน3ปีเข้าท่านะครับเสียปุ๊บคุณตัดทิ้งคุณทุบทิ้งเลยนะครับเพื่อกันการไปวนมาขายใหม่อันนี้ตัดปัญหาเลยคุณจะเคลมก็ตัดทิ้งทุบทิ้งแล้วค่อยเคลมนะครับเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ลืมพูดไปก่อนที่จะไปดูก็คือเรื่องของไฟเตือนครับกับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่สัญญาณเนี่ยมันมักจะเป็นสัญญาณแคนใส่ไปแล้วแม่งไฟเด้งไฟโชว์รถมีปัญหารถยุโรปเบนซ์ใส่ไฟพวกนี้แล้วเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นดราม่าเยอะตรงนี้เขารับประกันนะครับ ไฟโชว์เอาไปคืนนะครับเขารับประกันเลยว่าไม่มีเรื่องของการกวนสัญญาณแคนภายในรถรุ่นใหม่ๆใส่ได้เลยนะครับรถแพงๆหลอดมันเป็น LED อยู่แล้วจะเปลี่ยนไว้ใจได้อีกเรื่องนึงคือเรื่องความสว่างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูความแตกต่างแล้วสว่างน้อยสว่างมากเวลาใส่โคมที่เป็นโคมธรรมดาแล้วมันเป็นยังไงค่าความสว่างจริงๆวัดด้วยเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะบางทีพูดไปเนี่ยมันเหมือนโม้ของจริงแม่งจริงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวจะเอาเทียบกับ LED ยี่ห้ออื่นด้วยนิดนึงนะครับแต่ไม่เอ่ยแบรนด์แล้วกันไปดูของจริงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันว่าอ่ะคุณ จะซื้อไหมไอ้ยี่ห้อนี้มันเฟี้ยวจริงเปล่านะเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจไปตามมา เมื่อกี้ จากข้างในนะครับเดี๋ยวมาดูคันจริงดีกว่าเรามาดูรถที่แบบยอดนิยมนะครับทางผมเนี่ยยอดนิยมก็จะเป็นพวกแจ๊สซิตี้หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นโคมแบบที่มันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับหลอดพวกนี้ทีนี้เจ้าคันนี้ คือเขาใส่หลอด LED อยู่แล้วนะครับนี่คือหลอด LED ของที่เขาใส่อยู่นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางของ GPNE นะฮะเราลองดูว่าฝั่งเนี้ยเราจะเห็นว่าคือเวลาเรามองเข้ามาเต็มๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าฝั่งขวาเนี่ยนะครับมันจะเป็นแสงสีขาวแบบกระจายเลยส่วนเจ้าฝั่งคนนั่งเนี่ยแสงมันจะออกไปเป็นแค่นี้ประมาณครึ่งโคมนะครับมองงี้ยังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะให้ดูที่มันกระทบแต่บังเอิญว่าวันนี้เราก็แบบสดๆนะเรียวๆเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆหนึ่งก็คือเรื่องของความสว่างค่าความสว่างเนี่ยจะเป็นค่าลักนะผมจำไม่ผิดนะเพราะจริงเนี่ยบางคนงงนะครับถามผมเนี่ยกี่ K กี่ลูเมน K เนี่ยเป็นค่าของสี K สูงๆก็สีสวยๆสีฟ้าสีอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนวัตต์ส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับตัวหลอดฮาโลเจนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมวัดกระฉากให้ดูค่าความสว่างเรามาดู เดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้ก่อนระยะใกล้ๆนะครับอันนี้คือ LED ทั่วไป นี่คือระยะแบบใกล้ๆก่อน นะครับนี่ผมเลือกตรงที่สว่างที่สุดนะ 1,100 วิ่งไปวิ่งมาเพราะว่าผมยืนไม่นิ่งนี่คือระยะใกล้ นะครับ ระยะเท่ากัน อ้าวสว่างเกินวัดไม่ได้ในระยะเท่ากันไหมผมถอยหน่อย นี่คือถอยห่างมานะ ถอยห่างมามันปาไปจะเกิน 2,000 นะครับแต่ถอยห่างมาจากฝั่งนู้นนะเมื่อกี้คือใกล้ๆจ่อๆเลยเนี่ยประมาณ 1,100 อันนี้ถอยออกมาอีกเท่าหนึ่งนะครับ 1,800 นะครับทีนี้ อันนี้มันไม่ใช่ค่าของการใช้งานระยะไกลเนี่ยคือค่าที่มันลงถนนค่าลงถนนเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนผมจะเลือกที่มันสว่างที่สุด สว่างที่สุดของ LED ทั่วไปนะ สว่างสุดของ LED ทั่วไปก็คือ400ประมาณ400นะนี่คือจุดที่สว่างที่สุด 300-400 แต่พอขยับออกด้านข้างเนี่ย นะครับพอขยับออกด้านข้างเนี่ยหายไปเลย นะครับหายไปเลยพอขยับออกด้านข้างพอขยับออกด้านข้างเห็นไหมเหลือ100เดียวบ้างอะไรบ้าง200บ้างนะครับมันจะกระจายกระจายฟุ้งๆหน่อยทีนี้ ไปดูประโยชน์ของไอ้เส้นคัตออฟนะครับเนี่ยนี่คือโคมที่ไม่ได้เป็นไม่ใช่ออกแบบมาสำหรับหลอด LED แล้วมาใส่ แต่ด้วยการออกแบบของเจ้าตัวหลอดเนี่ยนะครับเห็นไหมแสงมันเป็นเส้น จุดที่สว่างที่สุดเท่าไหร่ ประมาณก็เท่าหนึ่งอะเมื่อกี้400อันนี้จุดที่สว่างที่สุดเนี่ย600กว่า ไปตามเส้นเนี่ยที่มันจะพาดไปตามถนนนะครับเห็นไหมออกมาไกลๆเลยก็ยังเยอะอยู่ นะครับออกมาข้างๆเนี่ย ก็ยังเยอะอยู่ เห็นไหมฮะ ก็ยังเยอะอยู่ สิ่งที่เราเห็นมันก็คือฝั่งที่เป็นของเจ้าตัวแบรนด์นี้เนี่ย ใกล้มากเนี่ยเกินค่าของเจ้าตัวนี้วัดได้เลย แต่พอไประยะไกลเนี่ยคือระยะที่มันจับถนนนะครับ จะเห็นว่าไอ้โคมที่มันฟุ้งเนี่ยมันจะสว่างอยู่แค่จุดเดียว ไอ้ข้างๆเนี่ยค่าจะหายไปเลย แต่พอเป็นโคมเนี่ยพอมันมีเส้น cut off มาช่วยจากการออกแบบของเจ้าตัวหลอดเนี่ยเขาเรียกว่ามันสว่างแทบจะเสมอกัน เพราะฉะนั้นเวลาไปจับถนน มันสว่างเป็นเส้นครับ สว่างแบออกไป ไม่ใช่สว่างฟุ้งไปในแบบอากาศอะนะครับ อันนี้คือเห็นชัดๆ ทีนี้อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นยอดนิยมและคำถามเยอะมากก็คือเจ้า Civic นะครับ ดูง่ายๆก่อนเลยกับหลอดเดิมนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยคือของเดิมโรงงานนะครับ ส่วนฝั่งคนนั่งเนี่ยก็คือหลอด GPNE อันนี้มันจะชัดกว่าเจ้าฝั่งนู้นเพราะเมื่อกี้นี้ที่เราลองเนี่ยคือ LED กับ LED ปะทะในราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้มาดูหลอดโรงงานเดิมๆ โอ้ตายแล้ว นี่คือความสว่างของ Civic FC ที่บ่นว่าไฟไม่สว่างโคมโปรเจคเตอร์แล้วไฟไม่สว่างก็ดูสิ มันแค่นี้เองอะ่ะ มันแค่นี้เองนะครับ แล้วมาดูฝั่งนี้ นี่ สว่างกว่าประมาณ 2-3 เท่า แล้วสว่างเนี่ยก็คือเห็นไหม เห็นไหม มันไม่ได้เป็นจุดเดียว มันสว่างแทบทั้งหมด ปลายๆก็ยังแบบเหนือกว่าหลอดธรรมดาอยู่ดี 2 เท่าอ่ะ สว่างกว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยถ้าเป็น Civic บางคันเนี่ยสุภาพสตรีผู้หญิง ติดฟิล์มดำเข้าไปอีกกลางคืนเหมือนคนตาบอดขับรถก็ต้องพึ่งเจ้าหลอดพวกนี้ให้มันช่วย แต่อย่างที่บอกเจอหลอดไม่ดี มีแต่สีสวยไม่สว่างจริงเนี่ยคือแท้ๆนะครับ สว่างจริงทีนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องของคุณภาพไป บอกแล้วเดี๋ยวรื้อกันให้ดูสดๆนะครับ เพราะว่ามีการทำลายของมาให้ชมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าความแตกต่างของโครงสร้างเป็นยังไง อันนี้คร่าวๆนะครับ เอาเร็วๆแบบรวบรัดเลยนะฮะนี่คือทั่วไปที่ขายกันหลักร้อยหลักพันโครงสร้างมัน หลอดก็มาแปะๆให้เฉยนะครับ ชิปไอ้ยี่ห้อนี้นะ พัดลม เจแปนนะครับ โครง น่าจะเป็นอลูมิเนียมเขาออกแบบนี่คือลิขสิทธิ์เขามีลิขสิทธิ์ของเขาเห็นป่ะไม่เหมือนกันไอ้ตัวนี้แหละที่มันทำให้แสงเนี่ยมันดีกว่าออกไปดีกว่า cut off ดีกว่าพัดลมทนกว่าเสียงเบากว่านะครับปัญหาการกวนสัญญาณเนี่ยดูดิแผงวงจรก็โอเคนะครับแล้วก็เขามีเผาไฟโชว์ด้วยนะว่าไอ้สายเนี่ยบางคนโทษนะครับบางคนโทษเรื่องของว่าเฮ้ยใส่ไฟพวกนี้แล้วเนี่ยรถไฟไหม้บ้างอะไรบ้างทำไฟช็อตไฟลวนบ้างนะครับเขาเผาไฟโชว์มาแล้วเทียบกับไอ้พวกเนี้ยนะครับแตกต่างเลยว่าไอ้เนี่ยติดไฟหมดโครงสร้างเวลาร้อนๆมากๆสายไฟละลายติดไอ้เนี่ยติดแต่ไม่ลามถ้าร้อนมากๆคือเขาเรียกว่าไม่ลามไฟเพราะนั้นตัดปัญหาความสบายใจเรื่องของคุณภาพแบบไฟชงไฟช็อตไฟระเบิดอะไรเนี่ยไฟไหม้เนี่ยก็โทษไม่ต้องมาโทษอุปกรณ์พวกนี้นะครับแล้วก็ที่เคยย้ำไปตอนแรกก็คือเรื่องของการกวนสัญญาณของพวกรถยุโรปอย่างรถ ยุโรปแพงๆ บางทีหลอดเนี่ยมันหมดอายุ ไปเปลี่ยนพวกของพวกนี้เข้าไปปรากฏไปกวนสัญญาณไฟชงไฟโชว์ไฟเด้งเนี่ยก็รับประกันว่ามันไม่ขึ้นนะครับ ใช้งานได้เลยนั่นแหละข้อดี อ่ะมาแล้วครับทีเนี้ยอย่างที่เราไปลองมาแล้วนะครับ จริง ๆ คลิปเนี้ยก็อย่างที่บอกนะครับ ง่ายๆก็คือ 1 แสงไม่ฟุ้ง รับประกัน 3 ปี ราคาไม่แพง มีให้เลือก 3 รุ่นนะครับ แสงสว่างกว่าทั่วไปแน่นอนนะครับ cut off จับถนนดีกว่าทั่วไปแน่นอน โครงสร้างก็ดีกว่าแบรนด์ดังแล้วกันอ่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยทางบริษัทเนี่ยเอามาให้ผมดูเนี่ยเทียบกับแบรนด์ที่แบบที่เขาว่าดีที่สุดแล้วอ่ะแพงๆแล้ว แต่ว่าขอไม่เอ่ยนะครับ มันจะแบบว่าค่ากันมากเกินไป เพราะฉะนั้นคร่าวๆ แค่นี้ใครสนใจนะครับก็เข้ามาเลยราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท แพงสุดๆเลยก็คือ 3,000 กว่าบาท เข้ามาได้เลยของพร้อมเสมอแล้วมีทุกเฮดนะครับแทบจะทุกรุ่น แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอาจจะมีจำหน่ายไปทางตัวแทน AZC ด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วย บางทีร้านผมติดต่อยากหน่อยก็ลองโทรเข้ามาที่เบอร์ร้านนะครับ 0807717192 นะครับ หรือไม่ก็พิมพ์มาทิ้งไว้ใน Line แอดพิมพ์แอดแล้วก็ AZC Original สะกดง่ายๆ พิมพ์ทิ้งไว้เถอะนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมไปตอบ เพราะว่าผมตอบคนเดียว ส่วนผลงานเนี่ยลองเข้าไปดูได้ที่ Facebook ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะ search น้าแจ่มเดี๋ยวก็เจอนะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องคลิปนี้ใครดูไม่ทันนะครับ ก็วนไปดูอีกรอบหนึ่งนะ จะได้รู้ว่าของเรามันดีแค่ไหนเฟี้ยวแค่ไหน ไปก่อนครับแค่นี้สั้นๆ สวัสดีครับผม